โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวบันไดผลลัพธ์ที่เราจะต้องส่งผนวกกับตัวโครงการของของโหนดนะครับ ก็ถามว่ามันแบบฟอร์มเนี่ยผมเห็นโอกาสว่ามันเป็นแบบฟอร์มที่ที่สวยและก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ เพราะว่ามันมีเรื่องของการใช้สีสีที่สอดคล้องกับตัวของต้นไม้ปัญหาไอ้สอดคล้องกับตัวบันไดผลลัพธ์ในแต่ละขั้น จุดเน้นแต่ละสีนั้นจะมีชัดเจนว่าบันไดขั้นที่หนึ่งจะต้องเป็นสีแดง ที่สองเป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนและก็สีส้ม ทีนี้เป้าหมายสุดท้ายตัวนี้ก็คือเราจะต้องปริ้นและก็ทำไวนิลใหญ่ๆติดตลอดทั้งสิบเดือน ทีนี้มันปิดปัญหาว่าไฟล์ที่ทางสำนักส่งให้มาเป็น พี ดี เอฟ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ ผมได้ใช้ตัวโปรแกรม Canva ในการนำเข้าเข้ามา ก็จะมีบางตัวที่เพี้ยนเพี้ยน แต่ว่าที่เพี้ยนก็จะมีตัวอักขระที่มันมีเลขวรรณยุกต์หรือว่าอะไรเออเนี่ย อย่างเช่นประชุมทำความเขาใจเนี่ย มันไม่โทรมันหายไป เราก็แค่ดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขให้มันอ่าส่วนสีกับฟอนต์เนี่ยเขาให้แล้วนะครับอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็แก้ไขแค่นี้เอง เดี๋ยวก็เลือกให้มันเหมาะนะครับ เหมือนกันทั้งทั้งหน้าเนี่ย แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เช่นเขาตั้งชื่อโครงการอะไรแล้ว เราเพิ่มในชุมชนบ้านอะไร เพิ่มที่อยู่ไป สุดท้ายตรงนี้เราจะนำไปปริ้นและก็ติดไว้ในชุมชนนะครับ ถ้าทำตรงนี้เสร็จเนี่ย มันจะเป็นการเหมาะที่จะเอาไปใช้ต่อในชุมชนต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแต่ละประเด็นประเด็นไป อันนี้เป็นประเด็นของ NCD นะครับ โอเคครับ พยายามแก้ไขนิดหน่อย ส่งเข้ามาอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ